Ksisters LittleChef
สวัสดีค่ะเคียนแล้วเชฟคิม
สวัสดีค่ะคิมมี่ LittleChef วันนี้ทำ baklava fudge มี
น้ำตาล
cinnamon honey วอลนัทสับ พิสตาชิโอสับ
เกลือครีมกับคิมมี่
Cinnamon almond flour นมข้นหวาน almond butter white chocolate พิสตาชิโอสับ ให้ subscribe กดไลค์กดแชร์กระดิ่งจริงๆมาทำกันเลยค่ะ เย้ ใส่น้ำตาลน้ำ honey ลงในหม้อเปิดไฟกลาง เคี่ยวให้เดือด 15 นาทีค่ะ เหลือน้อยกว่า1/3ครับแล้วยกออกจากเตาค่ะ ใส่ซินนามอนลงไป คนให้เข้ากันพักสลับให้เย็นค่ะ ผสมวอลนัทพิสตาชิโอ Syrup เกลือซินนามอน ให้เข้ากันค่ะ มะพร้าวลงไปผสมให้เข้ากันค่ะ ละลายนมข้นหวาน almond butter white chocolate ในไมโครเวฟคนให้ละลาย
ค่ะ
ใส่ฟัดจ์ครึ่งหนึ่งในถาด8 คูณ 8 นิ้วค่ะ โรยไส้ถั่วครึ่งหนึ่งให้กระจายทั่วค่ะ ใส่ฟัดจ์ที่เหลือด้านบนแล้วใส่ ถั่วที่เหลือด้านบนค่ะ โรยพิสตาชิโอสับแล้วกดเล็กน้อยค่ะ แช่ตู้เย็น2 ชั่วโมงให้เซ็ตตัวค่ะ ไปกันค่ะ
โอ้ย
มันหนักขนาดนั้นเลยเหรอ
Yummy.
Yummy.
Oh yeah, I forgot this. มีกินอันนี้ Better eat up.
Bye.
Bye bye, Mr. Booty.
Bye bye.